ทั้งคันสูงเกินไปคุณบาแยกชิ้นส่วนรถยนต์ออกอย่างชาญฉลาดนำเข้ามาในประเทศปากีสถานด้วยราคาเศษเหล็กแล้วนำมาประกอบใหม่เป็นรถยนต์ที่เหมือนใหม่ที่นี่รถยนต์โตโยต้าส่วนใหญ่เป็นรถยนต์นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นคนปากีสถานชอบรถยนต์โตโยต้าเพราะรถไม่ค่อยเสียแม้แต่รถที่ผ่านเจ้าของมาแล้ว9คนก็ไม่ค่อยมีปัญหาดังนั้นรถเก่าเหล่านี้ก็ไม่ต่างจากรถใหม่สำหรับคุณบาเลยอย่างไรก็ตามราคาของพวกเขาเป็นเพียงเศษเสี้ยวหนึ่งของราคารถใหม่ราคาดังกล่าวค่อนข้างน่าดึงดูดใจสำหรับชาวปากีสถานส่วนใหญ่เนื่องจากเจ้าของไม่มีโรงงานที่เหมาะสมการประกอบรถจึงต้องดำเนินการกลางแจ้งเมื่อทำความสะอาดแล้วก็สามารถประกอบล้อได้ดูจากสภาพล้อแล้วรถคันนี้ยังค่อนข้างใหม่ปัจจุบันล้อเหล็กแทบไม่พบเห็นในชนบทแล้วล้อเก่าก็มีข้อดีเหมือนกันประการแรกราคาถูกและล้อก็ยังสามารถซ่อมแซมได้เมื่อเสียรูปนี้เหมาะกับความต้องการใช้รถยนต์ของคุณบาเป็นอย่างมากจะเห็นได้ว่ารถคันนี้ถูกตัดให้เป็นแผ่นแบนก่อนที่จะส่งออกโดยเสา ABC และหลังคารถถูกถอดออกทั้งหมดเมื่อถึงจุดนี้จะต้องเชื่อมโครงใหม่โดยใช้วิธีการเชื่อมอีกครั้งอย่างที่เห็นหน้าตัดของตัวถังมีความแบนมากหลังจากประกอบกลับเข้าที่แล้วก็จะพอดีกันพอดีเพียงใช้ลวดเชื่อมทองแดงก็สามารถเชื่อมตัวรถได้หลังจากเชื่อมเสาเสร็จแล้วขั้นตอนถัดไปคือประกอบหลังคาใหม่การตัดหลังคาก็ทำได้อย่างมืออาชีพมากเช่นกันนี่เป็นผลงานของช่างฝีมือชาวปากีสถานแน่นอนฉันคิดว่ามีทีมงานปากีสถานในญี่ปุ่นที่รับผิดชอบในการถอดประกอบรถยนต์ทั้งสองฝ่ายทำงานร่วมกันเป็นอย่างดีเพื่อทำให้สิ่งนี้สำเร็จตัวรถมีความบางมากนอกจากการเชื่อมด้วยปืนเชื่อมแล้วเทคโนโลยีการเชื่อมแบบเย็นก็สามารถใช้ได้เช่นกันอย่างไรก็ตามเงื่อนไขในปากีสถานมีความจำกัดการใช้อุปกรณ์ที่มีอยู่เพื่อเชื่อมตัวถังรถได้อย่างรวดเร็วถือเป็นเรื่องดีอยู่แล้วขั้นตอนต่อไปคือใช้ยาแนวบริเวณที่จะเชื่อมออกก่อนหน้านี้หลังจากเชื่อมแล้วคุณบ่าจะต้องเจียนแต่ครั้งนี้เขาได้ประหยัดขั้นตอนไปหนึ่งขั้นตอนสาเหตุก็เพราะว่ารอยเชื่อมค่อนข้างเรียบหลังจากเจียนเชื่อมให้เรียบแล้วให้เคลือบด้วยผงโดงผงฟอกขาวแห้งเร็วกว่าเบกกิ้งโซดาจากนั้นจึงสามารถนำไปเคลือบได้ไม่มีกระบวนการขัดเงาในระหว่างนั้นเมื่อพิจารณาจากความเรียบของชั้นกรวดจะเห็นได้ว่าการบดนั้นดีมากนอกจากนี้การผสมสีของนายบ่าก็ดีมากเมื่อมองจากระยะไกลจะสังเกตเห็นความแตกต่างของสีได้ยากประกอบไฟท้ายเข้ากับตัวรถถัดไปคือชุดกันชนหลังคุณสามารถมองเห็นตัวเลขบนไฟท้ายนี่คือความลับของคนงานชาวปากีสถานในการประกอบรถยนต์ตัวเลขเดียวกันนี้ยังสามารถมองเห็นได้บนประตูรถด้วยเนื่องจากตู้คอนเทนเนอร์ต้องบรรจุรถยนต์ได้หลายคันคนงานชาวปากีสถานจึงนับหมายเลขตู้คอนเทนเนอร์เมื่อทำการรื้อถอนเลข2หมายถึงรถคันที่2การประกอบตัวถังก็ค่อนข้างเร็วมีเพียงอย่างเดียวที่ใช้เวลานานกว่าคืองานเชื่อมอชุดไฟหน้าต้องใช้สกรู3ตัวในการยึดช่างประกอบรู้จักรถคันนี้เป็นอย่างดีจากนั้นประกอบกันชนหน้าของรถคันนี้ใหม่มากอาจเป็นอุปกรณ์เสริมใหม่เอี่ยมก็ได้ นี่คือการประกอบระบบปรับอากาศระบบปรับอากาศใช้พื้นที่ส่วนใหญ่บนคอนโซลกลางจากนั้นประกอบคอนโซลกลางกลับเข้าที่สายไฟบนคอนโซลกลางยังคงไม่บุบสลายกระบวนการประกอบไม่ซับซ้อนเกินไปเพียงแค่ขันสกรูที่ปลายทั้งสองข้างจากนั้นเชื่อมต่อสายไฟรถยนต์ที่นำเข้าจากญี่ปุ่นจะเป็นรถพวงมาลัยขวาสิ่งนี้ยังสอดคล้องกับพฤติกรรมการขับขี่ในปากีสถานด้วยจากนั้นประกอบฝาครอบแผงหน้าปัดฝาครอบแผงหน้าปัดมีสไตล์ที่เรียบง่ายมากนอกจากแผงหน้าปัดก็แทบไม่มีอะไรอย่างอื่นอีกด้านล่างนี้เป็นชุดเปลี่ยนเกียร์ผู้ขับรถที่ชำนาญจะสามารถบอกได้ว่ามีเกียร์จำนวนเท่าใดผมไม่ทราบว่าพวกคุณมักจะขับรถเกียร์ธรรมดาหรือเกียร์อัตโนมัติครับเวลาแห่งการคิดกำลังจะหมดลงและเร็วๆนี้รถยนต์ขับเคลื่อนเองจะเข้ามาแทนที่รถยนต์คันนี้ติดตั้งเครื่องเล่น DVD และเทปคาสเซ็ตที่ทันสมัยที่สุดรถในฝันของยุค 90 อย่างแท้จริงติดตั้งฝาครอบพวงมาลัยมีสกรูยึดให้แต่ละด้าน ถัดไปคือการติดตั้งเบรกมือขายึดเบรกมือมีสนิมนิดหน่อยอย่างไรก็ตามสภาพใต้ท้องรถยังสวยมากในปากีสถานการพบเห็นรถมือสองที่สภาพดีขนาดนี้ถือเป็นเรื่องยากติดตั้งแผงกันเสียงเดิมกลับเข้าไปใหม่จากนั้นประกอบที่วางแขนทรงคลาสสิกไม่มีการออกแบบพิเศษจากนั้นสามารถติดตั้งแผงภายในอีกครั้งได้ร่องรอยการใช้งานภายในยังเห็นได้ชัดเจนมากรถคันนี้มันเก่าอยู่แล้วเข็มขัดนิรภัยยังมีรอยลอกที่เห็นได้ชัดเจนต้องยึดขายึดเบาะหลังด้วยสกรูถัดไปคือชุดประกอบพนักพิงเบาะรองนั่งเดิมนั้นเป็นสีขาวตอนนี้สีเดิมมองไม่เห็นแล้วไม่ต้องทำความสะอาดเพียงประกอบกลับให้เหมือนเดิมอย่างไรก็ตามนายบาไม่ได้ใส่ใจรายละเอียดเหล่านี้มากนะประกอบฝาครอบล้อเดิมกลับเข้าที่ ขั้นตอนต่อไปติดตั้งกระจกหน้ารถ ใช้เทปยึดกระจกการกระทำนี้น่าประหลาดใจจริงๆ การใช้เทปกาวเป็นเพียงวิธีแก้ปัญหาชั่วคราวเท่านั้น รถคันนี้จะถูกขายต่อให้กับผู้จำหน่ายรถมือสอง เมื่ออยู่ในมือพวกเขาแล้วรถจะได้รับการเตรียมพร้อมอย่างระมัดระวังมากขึ้น วัตถุประสงค์ของโรงงานประกอบคือการประกอบรถยนต์และขายให้กับผู้จำหน่ายรถยนต์มือสองเพื่อให้พวกเขาได้รับกำไรเล็กน้อยด้วยเช่นกัน นี่คือการเติมน้ำมันเครื่อง 20W70 น้ำมันถังละ 3 ลิตรก็พอแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือการติดตั้งแบตเตอรี่ รถคันนี้ประกอบเสร็จแล้วจากโลโก้บริเวณหน้ารถจะเห็นได้ว่านี่คือ โตโยต้ายาริส Generation ที่ 2 ระยะเวลาการผลิตตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2548 ถึงพุทธศักราช 2551 รวมแล้วก็เกือบ 20 ปีเลย